กับดัก In-House Movement นะฮะ Copy and Press คำว่า Copy and Press แปลว่าอะไร สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เอส เอส ซี Watch Talk นะฮะ Watch Talk ในตอนนี้เนี่ยผมจะมาบอกกับเพื่อนๆว่าผมจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่ากับดัก In-House Movement นะฮะ ถ้าเพื่อนๆได้ตามคลิปของผมเนี่ยผมได้ถ่ายคลิปคลิปหนึ่งกับ ดรตุ้ยนะที่ผม ถ่ายกับตุ้ยเนี่ยนะว่าทำไมนาฬิกามันซื้อมาปีแรกแล้วมันถึงเสียนะวันนี้ผมมาคุยกับเพื่อนๆแบบเจาะลึกกันนิดหนึ่งคำว่าเจาะลึกในที่นี้เนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าก่อนปี สองพัน เนี่ยนาฬิกาที่มี In-House Movement เนี่ยของตัวเองเนี่ย มันนับด้วยนิ้วมือได้เลยนะทำไมถึงพูดอย่างนั้น เพราะสมัยก่อนเนี่ยทุกคนใช้กลไกที่เป็นกลไกกลาง กลไกที่เป็น common อะไรแปลว่ากลไก common พูดง่ายก็คือกลไกเหมือนกันนะฮะโดย main หลักแล้วก็ไปที่ อี ที เอ หรือว่า อี ที เอ ตามที่เราเรียกขานกันนะ อี ที เอ อี ที เอ เนี่ยเป็น movement ที่ใช้กันมายาวนานนะตั้งแต่ปี แปดสิบ เป็นต้นมานะที่ทุกคนใช้เขาเพราะเขาเป็นเป็นกลไกที่ใช้กันมาอย่างยาวนาน มีการพิสูจน์แล้วว่าเป็นกลไกที่มีความทนทาน มีความเที่ยงตรงในลักษณะที่สามารถจะยอมรับได้ ดังนั้นแบรนด์ยี่ห้อต่างๆ ทั้งระดับต้นระดับกลางหรือแม้กระทั่งระดับสูงเนี่ยก็จะนำกลไกของ อี ที เอ เนี่ยไปบ้างก็ใส่เลย บ้างก็มีการโม บ้างก็มีการขัดแต่งให้มันสวยงาม บ้างก็ทั้งขัดแต่งแล้วก็โมนิดหน่อย เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตัวเองชอบนะแล้วก็ใส่เข้าไปในนาฬิกา การที่เขามี common เครื่อง common กันเนี่ยมันดียังไง ข้อที่หนึ่งละลดต้นทุนนะเพราะผลิตทีนึงจำนวนเยอะๆ ราคาเครื่องมันก็จะไม่แพง ข้อที่สองมันเป็นกลไกที่ทุกคนก็ใช้ ทุกคนก็รู้ว่ามันมีความเที่ยงตรง มันมีความแม่นยำ มันมีความทนทาน มันมีความน่าเชื่อถือนะดังนั้นมันก็บอกบอกกับผู้ผลิตนาฬิกาทุกๆคนว่าเฮ้ย ซื้อเถอะใส่เถอะมันโอเคมัน safe มันนู่นนี่นั่น แต่หลังจากที่ทาง Swatch Group ซึ่งเป็นเจ้าของกลไก อี ที เอ เนี่ยนะเขาประกาศว่าเขาจะเลิกแจกจ่าย จำหน่ายกลไก อี ที เอ แบบเปลือยๆแล้วคำว่าแบบเปลือยๆในที่นี้ก็คือว่าเขาจะไม่ขาย อี ที เอ แบบชนิดที่ไม่ขัดแต่งให้กับบุคคลภายนอกแล้วนะฮะถ้าใครอยากจะซื้อ อี ที เอ ต่อต้องเป็น อี ที เอ ชนิดที่ขัดแต่งแล้วนะฮะมีความสวยงามราคาแพงขึ้นนะแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็กระตุ้นให้อุตสาหกรรมของนาฬิกาสวิสเนี่ยเขาเริ่มหาตัวแทนหานาฬิกาหากลไกมาแทนนะฮะบางคนก็ไปปลุกปั้น กลไกยี่ห้ออื่นอย่างเช่นเซเลต้านะฮะให้ขึ้นมาเป็นกลไก common แล้วก็ใช้กันนะฮะแล้วในขณะเดียวกันก็หลาย ๆ ที่ก็มีความรู้สึกว่าเราก็อยากจะมี in-house movement ก็ไปทำ in-house movement ของตัวเองบ้างก็เริ่มต้นจากการเขียนแพลนในกระดาษ แล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นเครื่องเลย หรือ ยี่ห้อบางยี่ห้อก็ไปเอาไปฟื้นเอานาฬิกากลไกของนาฬิกาที่อาจจะเลิกผลิตไปแล้ว หรืออาจจะเป็นกลไกนาฬิกาของตัวเองในอดีตนะไปฟื้นขึ้นมา หรือก็คือไปซื้อเซเลต้าหรือยี่ห้ออื่นๆ ซึ่งมีอยู่ในตลาดเอามาโม ใส่กลไกนู่นนี่นั่น นิด ๆ หน่อย ๆ เข้าไป แล้วก็เรียกว่าตัวเองเป็น In-House Movement ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นกับดักล่ะครับ การที่แต่ละคนมี In-House Movement เนี่ยมันดีหรือมันไม่ดีกันแน่ ผมจะบอกกับเพื่อน ๆ อย่างนี้ว่า เพื่อน ๆ จะบอกว่ามันดี มันก็ดี เพื่อนๆจะบอกว่ามันไม่ดี พูดไม่เต็มปากนะไม่เชิงมันดียังไงล่ะ มันดีแน่นอนก็คือ นาฬิกาเวลาเราซื้อ ถ้าเราซื้อยี่ห้ออะไรก็ตามมันก็ใช้กลไกเดียวกันหมด เราจ่ายแพงหรือถูก เราต่างกันแค่หน้าตา อันนี้เพื่อนๆคิดว่ายังไงฮะ มันดีหรือมันไม่ดี เพื่อนๆอาจจะบอกว่ามันดีนะ ทนทานมันเชื่อถือได้ เพื่อนๆอาจจะบอกไม่ดีนะ จ่ายตังค์ไม่เท่ากันทำไมมันมันมันได้กลไกที่มันเหมือนกัน ดังนั้นพอมันเป็น in-house movement มันก็เหมือนกับว่าคุณซื้อนาฬิกาเขา คุณซื้อกลไกของเขา เขาออกแบบนาฬิกาทั้งกลไกของตัวเอง ทั้งหน้าปัดของตัวเอง ทั้งเคสของตัวเอง และประกอบขึ้นมาแน่นอนมันย่อมดีกว่าหรือเปล่า คำว่าหรือเปล่าเพราะอะไรครับ เพราะหนึ่งละเริ่มต้นจากกระดาษเปล่าจริง ๆ น้อยมาก ไปขุดเอานาฬิกา caliber เก่าๆ ขึ้นมาใช้ หรือไปเอากลไกที่บริษัทที่อาจจะปิดกิจการไปแล้วขึ้นมาใช้ใหม่ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นการเขียนขึ้นมานะ มันก็คือเป็นการไปเอาของตัวเก่ามาใช้ แต่ดีไหมผมว่าดีกว่าอันสุดท้าย อันสุดท้ายคือ copy and paste คำว่า copy and paste แปลว่าอะไร ก็คือกลไกนาฬิกายี่ห้อหนึ่งเหมือนกับคนอื่นนั่นแหละ แล้วก็เอามา modify นิดหน่อย ใส่ตรงนู้นใส่ตรงนี้ให้มันแตกต่างกับเขานิดนึง แล้วก็เคลมว่านี่คือ in-house movement พอเป็น in-house movement สิ่งที่ทุกคนทำคือทุกคนเพิ่มราคา เพราะบอกว่า เฮ้ย มันเป็น in-house movement นะ เราต้องจ่าย อาร์ แอนด์ ดี นะ blah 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 แต่คำว่า อาร์ แอนด์ ดี ณที่นี้เนี่ยมันเป็นจริงหรือเปล่า อันนี้ตอบยาก เพราะส่วนใหญ่ไม่ได้เริ่มต้นจากกระดาษขาว ส่วนใหญ่จะเอาของเดิมมาปลุกปั้นแทบจะทั้งสิ้น เพื่อนๆจะบอกว่ามันดีหรือมันจะไม่ดี อันนี้เพื่อนๆก็ลองคิดกันเอง ผมคิดว่ามันเป็นกับดัก เพราะราคามันแพงขึ้น แต่สิ่งที่มันน่ากลัวที่สุดมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น สิ่งที่มันน่ากลัวที่สุดก็คือว่าทำไม อี ที เอ ถึงดี อี ที เอ เขาดี ใครๆก็ใช้ เพราะใครๆก็ใช้ เวลาเขามีปัญหาเขาได้รับการแจ้งปัญหา เขาก็ได้รับการแก้ไขปัญหา และเขาก็บรรลุการแก้ไขปัญหาในนั้นปัญหานั้นก็หายไป อี ที เอ ในอดีต สมมุติว่านาฬิกาสวิสปีหนึ่งผลิต หนึ่ง ล้านเรือน อาจจะเป็น อี ที เอ แปดแสนนะครับ ดังนั้นกลไก อี ที เอ เนี่ยมันเลยเสถียรมาก แต่พอ In-House Movement In-House Movement สมมุติว่าไม่ว่าจะไปเอากลไกเก่าปลุกขึ้นมามา modify หรือว่าจะเป็นการเขียนขึ้นมาใหม่ก็ตามนะมันเป็น movement ที่มันใหม่ พอมันใหม่ปุ๊บเนี่ยมัน proven หรือยังว่ามันมันเที่ยงตรง มันมันไม่มีปัญหา มันมันดี มันทนทานคำตอบคือไม่ เสร็จแล้วผลิตหลัก บางยี่ห้อผลิตหลักร้อย บางยี่ห้อผลิตหลักพัน บางยี่ห้อผลิตหลักหมื่นอ่ะไอ้หลักหมื่น feedback กลับมาเร็ว กลับมาเยอะ ก็แก้ แต่ช่วงเริ่มต้นก็มีปัญหาอยู่ดี แต่พวกที่หลักร้อย feedback กลับมา เนื่องจากว่าคนซื้อผู้ผลิตผลิตจำนวนออกมาน้อย คนซื้อก็น้อย Feedback กลับมาก็น้อย feedback กลับมาก็ช้า กว่าจะ feedback ก็จะมาแฟด feedback จะได้รับการตอบสนองแก้แก้ของแก้ไข กว่าจะแก้ปัญหาจบ อาจจะใช้เวลายาวนาน ดังนั้นเพื่อนๆสังเกตว่าหลังๆมาเนี่ยแบรนด์ Luxury เนี่ยกลับกลายเป็นว่า In-House Movement เกิดปัญหาค่อนข้างเยอะ เพราะ Luxury Brand ปริมาณการผลิตเขาไม่ได้สูงมาก พอกับปริมาณการผลิตไม่ได้สูงมากเนี่ย feedback ที่มันกลับมามันกลับมาน้อยและมันกลับมาช้าพอกลับมาน้อยและกลับมาช้าเนี่ยกว่าเขาจะไปถึงขั้นตอนที่เขาแก้ไขและแก้ไขได้ มันใช้เวลายาวนานมาก ในทางตรงกันข้ามพอเปลี่ยนเป็น In-House Movement ปุ๊บ นี่เป็น movement ที่ฉันผลิตเองนะ ราคามันต้องแพง มันต้อง exclusive มันเพราะเราทุ่ม อาร์ แอนด์ ดี เครื่องกลไกเรามันดีกว่าคนอื่นนู่นนี่นั่น blah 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 ราคามันก็เลยแพงพอราคาแพงคุณภาพไม่รู้ มันเหมือนกับที่ผมเคยคุยว่า เพื่อนๆสนใจไหมครับว่านาฬิกามาผลิตที่ประเทศอะไร ตอนนี้ผมถามเพื่อนๆว่า เพื่อนๆสนใจไหมว่า ถ้ากลไกมันเหมือนกันหมด แต่คนละยี่ห้อ คนละราคา ถ้าเพื่อนๆบอกว่าเพื่อนๆสนใจและ In-House Movement มันแพงกว่า แต่มันยังไม่ได้ proof ว่ามันเที่ยงตรงนะ มันยังไม่ได้ proof ว่ามันทนทานนะ มันยังไม่ได้ proof ว่ามันไม่มีปัญหานะ แล้วเราเพื่อนมันซื้อไป พร้อมกับความภาคภูมิใจของแบรนด์ว่านี่คือ In-House Movement นะ แต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่จะแปลงมาจากเครื่องอื่น แล้วยังไม่ได้ proof ว่ามันมีปัญหาไหม แล้วเราก็ซื้อในราคาที่แพงขึ้น ด้วยในใจที่คิดว่า เฮ้ย มันเป็น In-House Movement แต่มันเสีย ในอดีต ซื้อ อี ที เอ มันไม่เสีย เพราะปัญหาส่วนใหญ่มันผ่านไปหมดแล้ว ไอ้นี่มันเสียเพื่อนๆ จะว่ายังไงนะนี่ก็เลยกลายเป็นจุดที่ผมมาถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆเห็นด้วยไหมว่ามันคือกับดักของ In-House Movement นะครับ ชอบไม่ชอบคลิปของผมฝากคอมเมนต์นะฮะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ ตอนนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ